อ๋อ
อยู่นี่หามาเห็ดแน่ ไปได้นี่ให้
อ๋อ อ่าคือเสียงสนั่นยังแตงยังพากันแตงยังเลยนะ ปาติโต อ๋อ โอ้ยโอ้เฮ็ดหายเลยพุ่นน่ะโอ้ย ใช่เดี๋ยวมาปาดยับจะป่าใบมาเดี๋ยวฟาดกันมาดูมา มามาป่าบ่ อ่ะมิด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 บ่งาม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 เลยเฮ็ดที่บ่งามเลย อ่ะ
เล็กน้อย
ใช่ อ่ะสบายดีป้าดุงกันสบายดีป้าดุงกันดอกสบายดีป้าดุงกัน บ่งามบ่งามบ่งามป้าว่าบ่งามคือบ่งามเลย
จากคนใส่สุดจีนเลย
เดี๋ยวทางเอื้อยนะบ่เนี่ยเอื้อยเฮ็ดได้ เอื้อยเฮ็ดใส่ชุดจีนบ่ ได้ให้พี่น้องเพิ่นพากันอยู่
นี่น่ะค่ะคุณ
โอ้ยใส่ส่งหนนะใส่ส่งหนนะ อ่ะเบิดได้น้ำแป้งแม่มานี่ นั่งลูก ใช่โอ้ยมุดเกาห้องบ่ เออไปกินเฮ็ดเฮียนี่
ห้ามบอนี่นี่
โอ้ย
นะ นี่
เท่น่ะ
หนูดาวเป็นลูกซาร่า
เบิ่งดู ก็อะไร
มา ปิ้งปิ้งปิ้ง
เอาไว้เลยของแม่เนี่ยของแม่แตกนะไปเลย เก็บไปเลยเก็บไปเลย อ่าเก็บไปเลยก่อเลยก่อ
ปิ้งเดียวโอ้ย
นี่นี่เด่นตัวนี้ดีกว่าเด่นตัวนี้ดีกว่าดอก อ่ะ อ่ะกอตัวนี้อ่ะ เด็กน้อยท้าบ่ได้เด็กน้อยท้าบ่ได้ โอ้ย ปากนอกปะ ปะดิ่งอยู่นอกหูปะ สบายดีป้าลุงนะบ่ สบายดีงามเลยกว่า สบายดีเด้อป้าลุงเฮ้ย มายังลูกนะ แย่ โอ้ยเนาะ
มา ใส่
ฉากเนาะมึงเนี่ย มื้อนี้มาพบกับไอ้ จอมชนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
มา
ไวเบบี้บ่นี่เบบี้บอก <laughs> มาพบกับไวเบบี้เบบี้
เบบี้
<laughs> ด้วยโอ้งามบ่
นี่แก้ให้นี่
อืม งามงามงาม อ่ะถอดให้น้องเลยลูก
อีสั่ง
ฮีดให้น้องเลย
กาแฟจะสอบมาถึง
อย่าพาอย่าพา
นี่แหละให้พี่น้องมาพบกับ วัยกำลังแบบไอ <laughs> เห็นดียังกันอยากเฮ็ดน้ำกันแหละ อย่างเฮ้อย่าโอมมันนี่หรอก อ่านไปกัดของแม่ปะดิกหัวขาดได้ฟูเอาไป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 อ่ะ
แม่
เอาไว้อยู่ เชื่องามสีแดง เสือไพ่นี่นะ แม่นเบิ่งเสืออยู่เบิ่งหาให้ป้าลุงเบิ่งน้ำอยู่ค่ะอู้เสืออยู่บ่นี่
หนึ่ง
เสืออยู่สุดสีแดงได้บ่นี่บ่
บ่ของนี่นี่
เอ อ
แม่นี่เหรอ
แม่นอยู่ดิ แม่นของอยู่ติลูก
บ่แม่นมันใหญ่
บ่แม่นบ่
ของของยูตัวน้อย ของยูไปสุดตีนมีดอกไม้
<laughs> บ่
อืม
เอ้ยน่ะ ไป แต่แม่จะไปใช้เน่มานี่ลูก
เข็ม
แม่จะไปใช้ลูก
แม่มูนำไป
แม่มุ่นไปใช้
แม่มูนเอาเครื่อง
แม่มุ่นไปเอาเครื่องบ่
น้ำ
แม่มุ่นบ่ได้อยู่บ่
ลุงทาง
เออ
แม่
แม่บ่อยู่
แม่มู
แม่บ่อยู่
สอนสอนสอน
มันเนี่ยนะพุ่นหน้าขาวบ่รอกบ่รอกมาแล้วพุ่นน่ะ เออโอ้ โพดโพ ไปล้างหน้าเด้อเด้อหน้า
อืมอืมอืม
แซ่บบ่ แซ่บแห้งบ่
มา
แห้ง
มา
แม่จะเฮ็ดหยังน่ะ บ่ แม่อยู่เฮ็ดหยังแม่อยู่เฮ็ดหยัง
น้ำ น้ำน้ำ
น้ำ เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่หั่นน่ะเฮ็ดน้ำน่ะเพิ่นเฮ็ดหยัง เพิ่นล้างถ้วยบ่
ไม่
ห้องแม่อยู่ ห้องหนัง <laughs> เอาห้องแม่อยู่
ปะ
โดย ใช่ปลาสุเลย ปลาสุอยู่ไหน
ปู
ปลาสุอยู่ไหนปลาสุน่ะ
ปะปู
ปลาสุอยู่ไหน
อืม
ฮะ เดี๋ยวน้องหายยังหนุกนะ
น้องอยากกินทั้งเลยอยากกิน
เอาหายน้องกินน้ำแน่ อ้าว
ไข่สมดิ่ง
หาจอกไว้ไปหาจอกมาแบ่งกันไปลูกไป
บอก
คุณจอกน้ำหาติ๊บเข่าไปหยินให้น้องไป
ไปเอาเอง
เอาไปเอาหายน้องดีกว่า เนี่ยเอ้ยคุณลูกไปเอาจอกมาลูกไป เอาจอกมาเทใช่ไป
อืม
พูดพูดจอกพูดลูกจอกพูดไปเอาไป เอาได้บาทเลยนอนหายอยู่หันแล้วบ่ได้กินแท้ๆเลิกบาทนี่นะ บ่ได้กินก็คักวันนี้พวกนี้บางแน่ทางนี้นะคะกินม่อมม่อมอยู่น่ะ เขาบ่ได้สนใจย่างจ้องตาใช้แต่สิ่งที่ของเขามักเลย
ไม่ ไม่ไม่
ฮะ
หนึ่ง
<laughs> บ่โอ้อร่อยแห้งเลยเนาะแซ่บแห้งอยู่ดี อ่ะให้น้องกินน้ำได้ลูก โอ้ยเนาะมาแล้วมาถั่วแล้วมื้อนี้ ฉันยินให้อีกแน่หินอีกแน่นึง จ้างหายัง หายังกินน้ำแดง
พากันกินยังน้ำแดงนะฮะ
ต้องเลย
อืม ปันกันเลยลูกติ่งได้กินได้ก็เห็นที่น้ำพริกกับเต้นกันนะ
ถ้าเราอยู่ไม่ต้องกินอยู่เธอ ไม่กินตัวนี้เธอเอ้า กินตัวนี้เขาอยากกินนะ
อืมบอกมากินเลยบ่เบิดนะ
เบล เบล
เฮ้ยเอาเข้าตู้เลยเฮ้ยเฮ้ย ไปเพื่อขยะอีก
โอ้พากันเจาะสี่หาอัน
อืมอันตัวใหญ่ลูกเจ้า
หนึ่งสองสามสี่
ตัวนั่นแหละของเนเน่
หนึ่ง
สองอันนี้ของเบล
สามสี่ห้า
กินเบิดไหม กินเบิด
เนี่ย
กินมันเบิด ส่งมาเปลี่ยนตัวนี้ตัวนั่นอยู่ เฮ้ย เนี่ยจะส่งแน่เนาะ ทวีแต่ใส่ทวีแต่ใส่ขิงน่วม
บ่เป๊ปซี่เนาะ เป๊ปซี่ได้เทหยองอยู่เนเน่เฮเทียถึกส่งเพิ่น ไปถอดออกบัด
ถอดไปสิ
อืม
เอาไปแบบนี้บ้าง
โดย
สบายสบาย
แม่อยากกินให้กู
นี่ได้กินได้ไหมเนี่ยนะ นี่
เก็บแล้วว่าห้องนะตุบตับตุบตับห้องนะห้องพี่ไม่ได้ห้องนะ
นี่ได้มีนะ บ่ได้ว่าใส่กรอกนะซ้าบ่ได้ จ่าไปแล้วก็ตกไป
นี่ก็
ชีสใส่กรอกมีชีส
กิน
นั่นก็ยัดใช้อย่างเดียวนั่นก็ได้
หน้าท่ายังหนานะ
ทาแป้งแม่ไป นั่นก็ทากันนั่นก็ได้
นี่ท่ายังนี่นะ
<laughs> เข้าไป
แหมคนดิ ปล่อยเขาดิ่นกันอยู่ห้องมุนมาแลข้าโฉมเขา
ต้องสอล็อกช่วงนี้นะ
มีไอ้เบลไม่เห็นยังแบบนี้โอ้พี่ถึงตาได้แบบนี้นะ เบล
แซ่บบ่ ฮะ พอแล้วเพิ่นบ่ให้กินได้เด้อเด็กน้อยเด้อพอเด้อ
แม่อะไร
เอา เอาโอ้ แซ่บบ่ แซ่บ
น้ำเงี้ย
หืม แซ่บแห้งบ่ดอก
อืม
แซ่บแห้งเลย อาจจะไปยัดเดี๋ยวกิน
ตึ้มตั้มตึ้ม
อาจจะไปเฮ็ดคำใหญ่ไหมลูกคาคอ <laughs> คำน้อยๆคำใหญ่มันกี่คาคอ
มา
ใช่ป่ามนน่ะ ป่ามนมาแล้วบ่ ป่ามนยังบ่มายังบ่มาเลยป่ามน ยังบ่มาเลย แม่ยังบ่มา
อาม่า
แม่มุนยังบ่มาแม่มุนไปใส่วะ หืม
เป็นน้องอ่ะ
แม่มุนไปใส่ ว่ะ แม่มุนยังบ่มาเลย แม่ไม่ได้บอกจะบอกว่าแม่ไปใส่
หนูว่าหาเรื่อง
จักอยู่บ่แม่ไปใส่
แม่บอกกู
บอกอยู่
อืม
อืม แล้วนี่ก็ไม่ได้ให้บอกดอก
เจ็บต๊อกคนต๊อก คนต๊อก แม่ แม่
ป้าอยู่พี่ <laughs> จัก
โจ้โจ้โจ้
ลม ลมพัดกอไผ่ลูก เอออย่าเอามาเล่นดูเอาไปไว้ เดี๋ยวมาเล่นเด้อมันเฮียเด้อเด้อ หน้าหายได้หน้าหายได้ค่ะไปไว้เดี๋ยว
เอาจะเก็บพวกเขา
เออเก็บคือเก่าไปไว้เดี๋ยว
อย่าห้องเล่นแป๊บน้อง
เออหน้าดีสิมาหายเด้อ
น่ารีบมา
เออเดี๋ยวเพิ่นก็มาเลยเพิ่นเห็นดอกไม้เพิ่นเพ่เดี๋ยวเพิ่นหายเดี๋ยวแล้วบาดนี่
ใช่ไหม
ไปเก็บไว้หมองเก่าเลย
ห้องเล่นก็
บรินบรินเนาะ อ่ะเก็บอยู่เก็บลูก เก็บไว้ที่เดิม คุณดูบอกให้เก็บซ้ำแล้วบอกว่าให้ดิดโอ้
แม่มา
โอ้
ตัวไหน ตัวไหน น้อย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 
อะไร <laughs> นี่คือหยังนี่นะ
ตัวไหนดิเก้า
ฮะ ทำไมเห็นหยังตัวนี้ล่ะ
แล้วจ้ะแล้วแล้ว
อันนี้เพิ่นใส่ดอกไม้บ่ ฮะ ของแม่จะบ่
Let it go, let it go, let it go, be better, now, be better, now, let it go, let it go, let it go,
ได้สาวได้สาวเอ้ย สาว มาเบิ่งแลเด็กน้อยก็เฮ็ดหยังนี่นะ เบิ่งดู เฮ็ดบาดนี่ มาแล้วมาแล้ว เฮ็ด หนีมาเอาหนีมานี่เอา เฮ็ด หนีมานี่เฮ้ย
เฮ็ดหยัง เดี๋ยวลุก ไปลูกเดี๋ยวหน้าให้ เฮ็ดเสียกันมาเตะก็แหละ
คงมาซื้อมาอีกอ่ะ
มาเดือดเต็มไปพาเฮ็ด
ไผพาเห็ดอ่ะ ไผพาเห็ดซ่อนตัวดีๆไผพาเห็ด ไผพาเห็ด
อยู่นี่ เฮ็ดยังลูก
บ่แม่นบ่แม่นดิอีกคนนึงดิ ไผไผสงสัยไผสงสัยไผ
ยาที่เฮ็ดเว้ยเว้ย อืม
คนนี้คนล่าสุดตัวนี้คนล่าสุดตัวนี้นะ คนล่าสุดตัวน้อยๆนี่
ยาลูกหลังตีเจ้ายาโลดยาโลดยาโลด ยาโลด ห้องนะถ้าเก็บนะห้องนะเด้อ
แม่ห้องท่านได้เก็บไปแม่ไปเก็บห้องไป
เก็บห้องนะเด้อ
ไปเก็บห้องให้เป็นระเบียบเร็ว เฮ็ดแม่มาเร็วแม่มาเร็วแม่มาเร็ว
ให้ช็อตได้เด้อไปดึงไพ่เด้อเด้อ
แม่มาเร็วแม่แม่มาเร็ว
โมเมนแม่เจ้าลูกแม่ว่าอยู่ดี แม่
ไปแม่ขอไปเก็บของ
แม่ยังบ่มา
อยู่ดีเอ้ย ดื้อแหละดุ
เด็กเด็กตีอยู่
เบิร์ยิกมูนเบิร์ เบิร์อย่าคายมาคายที่นี่เอา เอา เอา อืม
ไป
เอามาหยิบตามพัดลมเฮ้ยเฮ้ย เอาเลย ดื้อคัก
บ่มีหมู่ในแอบแม่บ่
แม่น
พอมีหมู่ในดื้อบ่
เต้นน้ำโด่งหยิบงูมา
บ่อยู่ มีหมู่ในแข็งก็แม่บ่ลูกฮะ ถ้ามีหมู่จ้ะ ฮะ เงียบบ่ ทั้งเงียบทั้งแอบบ่
ไม่ เอาไม่
ปัง ปัง
มีหมูแล้วก็ไห้ที่ไห้ไปแล้วโปจนบ่มานะ ให้ดึงเคนพ่อไว้ เอาหมูป้าวิ่งเข้าในห้องเพิ่นบ่ยอมเข้ากันนะ ให้ดึงเคนพ่ออยากไปพ่อได้
ไห้ดิ ใช่พอดีน่ะ อยู่ อยู่เอ้ยพ่ออยู่ไสเด้อ พอดีอยู่ไส มา
แต่เฮ็ดเบี้ยสิลูก
แบด
เอาถ่ายคลิป เอาถ่ายคลิปแล้วสิ ไว้ดีเพิ่นว่าเอาไว้ดีเพิ่นน่ะ
ดี
โอ้ยเอ้ยให้น้องสอนก่อน
แต่ก็ว่าเนาะ โอ้ยผักอีหยังโปกโปกโปกอยู่นี่
ปักหมู
อุ้ยเนาะชีวิตนี้คือมีแต่หมูเนาะแข่งพ่อสองชั้นสามชั้นเนาะใช่นี่ โอ้ คือบ่ซื้อผักมาเฮ็ดชุบกินเลย
เฮ็ดหยังนะ
เอาผัก
พักหยัง
เอาผักอย่างก็ได้กินก็เจ้าเฮ็ดชุบกินได้เห็นป่ะ
มันบ่ได้ไปใส่แล้ว มันบ่ได้ไปใส่แล้วอยู่ที่เฮือนแล้ว
ป้าแวะตลาดแดงมาได้เนาะ
บ่จัก
แต่ว่ามีได้กิน
บ่เรือแล้ว
อืม
บ่เรือแล้วบ่
เพิ่นไปตลาดมันบ่
บ่ไปเอาเครื่อง
ตลาดใหญ่พุ
อืม
อืมไกลเติบตลาด ยังหนึ่งอย่าง
หนึ่งนะ
โอ้เกลือมีจ้ะ เด็กน้อยคือเงียบได้ขอเบิ่งก่อน จ้าเอ ทำยังกัน
แม่เอาไป
<laughs> เฮ็ดจังเหรอ <laughs> เออ
บูบู
ใครเห็นไห้นี่นะ
ปาบู
บูบู บูบูสีได้งาม
ปาบูปาบู
บ่
ปาบูปาบู
บูบู ใช้ชุดบูบูจ้ะน่ะ มาอยู่
จ้ะ
<laughs> มาปิดมา แม่ไปแล้ว แมวหน่อยเออเห็นหนังคือแมวเหรอ โอ้ เห็นหนังคือแมวเลยรออ่ะเลย
แม่ ทำไมเห็นรถ
ว้าวนี่กับแมว
แม่
เลย
มาเห็นรถ
เลยเลย
มี แม่ให้กับมีมาค่ะ แม่
เลย
ให้กับเอามีมา
เออ
แม่
เลยเลย อืมอืม ใช่เห็นหนังคือแมวอยู่เห็นหนังคือแมวนี่แหละ <laughs> เออที่ว่าเห็นหนังคือแมวนะ เออแมวเห็นไหมนี่ว่าแมวนะ โอ้คือแมวเหรอเนาะ <laughs> แม่ไปเร็วไปเร็ว เอ้าตัวกดไว้วะ เอาเต้นคือแมวอยู่เต้นคือแมวอยู่เอาลุกขึ้น เอาลุกขึ้นก่อนจะลุกขึ้นดีๆ เอาเต้นคือแมวเต้นคือแมว <laughs> เอาเต้นคือแมวเต้นคือแมวแมวเต้นอะไรอ่ะ
ไม่
เออ
ไม่
เอาไหม
ไม่
อืมเอาไหม ใช้ป่ะค่ะ อ่านบ่เห็นจ้ะแมว แมวเต้นบ่เห็นจ้ะ เอาตัวนี้ป่ะ
น้ำ
แมวเต้นเด้
น้ำ
บ่เห็นตัวแมว
น้ำ นี่นี่นี่ เอ้ยมอง
บ่เอา
มันก็คือกันนี่แหละ เนี่ย
ซื้อเลยบ่เอาเนาะ ไปหาป้าชิบราป้าลุงเลยเด้อเอาสวัสดีป้าลุงก่อนลูก
หมู สวัสดี
สวัสดีป้าลุงก่อน
ดี
ดี
แม่มอนะ
ฮะ
จ้า
เดี๋ยวได้แมวเต้นกันนี่ เอาตัวกดมาใหม่แล้ว
ไม่
อยู่ได้แมวเต้นกันนี่นะ <laughs>
เลย
โอเคเราให้พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ลาก่อนเด้อมื้อนี้กาพามาดินน้ำ
แม่
สาวน้อยสาวส้นโดย
แม่ บู
โอ้บูถูสบู่บ่
แม่
เออแมวถูสบู่ให้เล็กน้อย
แม่ตัดผม แม่
เดี๋ยวโอเค อ่ะบ๊ายบายลูกบ๊ายบายป้าลุงกัน บ๊ายบาย อ่าบ่สนใจได้ได้ไหมพี่น้องเอ้ย
แม่
โอเคเนาะให้พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี สบายดี
โดย